สบายดี สบายดีน้องกร
เอาไปผัดลูก
สบายดีน้องกร
สวัสดีครับ
สบายดีลุงเท
ครับผมสวัสดีครับ
น น้องกรเด้
แล้วก็ถามว่าเก็บทำไม
น้องกรสวัสดีก่อน
สวัสดีก่อนครับง่าย สวัสดีที่ลูก
เอ ทรงผมหล่อเนาะ
สวัสดีลูกคนเก่งนะ อืม
ได้ทรงผมหล่อเนาะ
ใช่แล้วครับมาเลย
เก็บซอยลุงใช่ไหมลูก
ถามว่าเก็บทำไมเมื่อกี้เห็นบอก
อะไร มันแห่ลุงเทน
มา
ลุงเทนเห็ดแห่ใบหนึ่ง
ขอบคุณครับ
<laughs> ลุงเห็ดแห่ ลุงเทนเห็ดแห่
ผมจะผัดกะเพราแล้วมีอะไรกินเตรียมเมนูหน่อย
กินแต่เห็ดเนาะ
ครับผม
ไปกะเพราเขาก็งามงามนะพี่น้อง
ใช่
เกิดเอง
นี่มดมันยังไม่ขึ้นถ้ามดขึ้น
อืมเก็บให้ลุง
มดขึ้นกินเสร็จเลยนะมันเสียเหมือนใบแมงลักกับแม่แมงลักนะ
อืม อืม
ครับ
มันบ่ขึ้นติมันเหม็นบ่
ไม่รู้ โอ้เหียแล้วนะ ขอบคุณครับ
ก่อน นอน
หากมันคนโตเลยเว้ย เนี่ยมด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 เห็นมันนี่
หมูแดงนะ
มดนี่
อืมปากมันนะเนาะ
ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะนี่ดูอ่ะ
อืม เพราะในสวนเฮาน่ะมันคือว่าอะไรมันกกเก่าเนาะแล้วมัน
เด็ดยิ่ง ครับ นี่มันต้นใหม่เนี่ยมัน
แล้วมันขี้ลาย
มันออกดีเนี่ยก็เริ่มไปแล้วเห็นไหมนะ
อันนี้เห็นบ่
แมงเนี่ยมากินนะเพี้ยนะเต่าทองนะ
เออ
เห็นบ่
ขึ้นเด้อก่อนก็ว่ามันเหม็นแล้วมันบ่ขึ้น
นี่เต่าทองเห็นไหมนะเห็นมันเริ่มใบมันเริ่มหยิกแล้วนะ
นั่นน่ะ ทั้งหมดทั้งเงินแม่งอันนี้
ครับถ้าใบมันเริ่ม
หมูแดงก็ขึ้นเนาะ
เริ่มหยิกแล้วยิ่งจะเสร็จนั่นนี่ มันจะเสีย เพราะว่ามันมันมันเป็นใบมันเสียไหมเนี่ยพวกแมงนี่มันมากิน
อืม โอ้ ใช้แดกไปใช่ว่ามันนี่วะ บ่เห็นโหลด ผู้ มองออกลายต้นได้พี่พี่พี่อยู่นอกพี่ก็มี
ครับ
พี่พี่เต็มอยู่แต่ว่าอยู่นอกบ่จากงามเนาะ
ครับ
งามแต่ทางใน ใช้ลูกใช้บอกปลาลุงเนาะ
ข้างนี้น้ำมันไหลไงเดี๋ยวที่ใส่ปุ๋ยมาด้วย
อืม
ใส่ปุ๋ยให้มันขนาดต้นนี้ยังเขียวอือเลยดาวรุงดาวเรือง
หมอโดนน่ะเนาะหมอโดนนั่นพุ่น
ครับ เนี่ยลงปุ๋ยลงไปข้างล่างให้หญ้ามันเขียวไหมน่ะ
อืม
พวกหญ้าเนี่ยมันเขียวอือเลยก็ตามน้ำไหลไปเรื่อยๆ ลงไปข้างล่าง ครับมาแล้วมา
มามาพี่มาพี่
ฮะนี่หมูมันตัวนี้เยอะเลยลูก เห็นไหม ครับ ครับหมูมัน
นายเบิ่งดูทรงผมใหม่นะ
นั่นเอาไปดูตัวผมหน่อยเด้อ อย่าทำมันมันตายเด้อ ถ้ามันจะล้มแล้วนะครับ ครับ
มาพี่มามาควายเขียดใช่พี่
อืมเอาไปเก็บไว้ไปคิด
มาคว้าเขียดใช่ไหม พี่อยู่ได้พี่ก็มีได้พี่น้องนะ นี่นี่ก็นี่ ตัวไทย กินยังเลย อ่ะคว้าเขียดใช่ดู คว้าเขียดใช่ดู แพ้วแซมมัน แพ้วแซมมา พาเพิ่นไปตัดผม <coughs> นี่เนี่ยก็ให้ เรื่องไปมอก็เช้า ว้าว ลองทรงอีก พอคันทรงนักเขียนน่ะเพิ่นอยากบ่อยากคือว่านะเพิ่นคือแต่ทรงนี่ พอให้สร้างขีดให้อีกเด้อทางหลังทางข้างใส่ก่อนให้ หันข้างมาดู หันข้างให้ไปลุงมึงดู ให้ก่อน พูดไปคุดทางนั้นลูกมันจะออกบ่ทรายมันจะออก พี่คุดพี่ เห็นก็ขุดออก เดินกำลังสิตกดิน อืม อืม โอ้โอ้อ่ะตักดินใส่ดู ตักดินใส่ดูบุ ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงห้ามก็ตักดินใส่ ใส่ปากมันน่ะดิ ให้บ่กินคอยก่อน แล้วมันทางปากนะฮะ เชียมทางปากเด้อ อ่ะถอดเกิบเหียง นี่แม่แม่หันมาข้างนี้มันก็หันหลังมาใส่ เอาหัวมันลงตี หันหลังมาหันหน้ามาบ่สิหันข้างมาใช่ไหม เออ ดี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  โอ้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 ทำการแสดง อย่าเล่นอย่าเล่น อืม หยัง
นี่ล่ะ โบ ตื่น ตื่นน้ำ
<laughs> เสียงกลนๆไปตามหมักผิดค่ะลุงแกอย่าออกมาแล้วเลาะแล้วแหละ
แต่ไหม
อย่าไปเข่าได้คาค่าได
ตาเนาะ
จีดัก
เด็กแม่เด็กแม่
โดย
เด็กแม่เด็กแม่ เด็กแม่เด็ก
งายหลังงายหลังยับมา
เด็กแม่เด็กแม่
อืม อ๋อ
อะโบ ตา ยอด นี่จี อะไร
อืม
อโมตาตา
อืม อิหยัง ไปเฮ็ดแนวใดจั่งว่าขี้ดินเข้าปากโอ้ย เช็ดดีดี
บ่ได้
หึ
บ่
บ่ได้หยัง ใช้แท้ทรงผมน่ะเฮ็ดเก๊กหล่อดู อืม ทิ่มลูกทิ่ม ทิ่มที่นี่นะว่ามันสิเข้าตานะ <laughs> ก่อนหน่อยดินดิน ไปแหละปะลุง
แม่
หยังอีกล่ะ หึ หมด ไปแล้ว